เอง
ว่าไง
เองดูเนื้อเพลงในโทรศัพท์
ขอบคุณครับคุณหมอ
เนื้อเพลงใหม่ประเทศเรา
สิริโล ยังไม่ทันได้เล่นเลย
พูดไปเรื่อยเราหาเรื่อง
ใช่ไม่ทันได้เล่น ใครเห็นก็ว่าตาย
ทำไมที่ออก
จะกลับไงเนี่ยช่างก็ไม่มี
หมาวกไปช่วยไม่ทัน
เห็นอย่างนั้นใครเห็นก็ว่าตายใช่ไหมหมามี
เรียกช่างเลย
ติดล้อได้ใครวะ ผมอุตส่าห์เลิกล้อคนไปเลยนะเว้ย
ดีพวกเองก็ได้มีเพื่อนเล่นนี้
เมื่อกี้เวสส่งไม่ไปอ่ะหน่วงเหรอ
มั้ง น่า โอ้มีคนเยอะเลยอ่ะ
มีอะไรน้อยบ้างเนี่ย
ไปไหนต่อพี่เดฟ
ไม่รู้อะรถพังน่าไปโรงพยาบาล
มันมีคน
โรงพยาบาลเหรอ
ขับรถไม่ดี
ใช่ครับ
ขับรถพัง
ใช่เหรออ๋อโอเคสู้ๆเดี๋ยวช่างก็มารอไป
ใช่
สองชั่วโมง เดี๋ยวช่างก็มาสองชั่วโมง
เองเอง
ว่าไง
อ่ะ ข้าเปลี่ยนชุดแล้วเดี๋ยวข้าใส่แล้วเดี๋ยวข้ามาบอก โอ้ ที่มืด
สภาพ
จะตายตรงไหนวะน่ะ
ไฟเมื่อกี้เหนื่อยแย่นะพี่มืด ไฟเมื่อกี้เหนื่อยแย่เลยนะ
ซ่อมไหมพี่ซ่อมไหม พี่เมื่อ
กล่อง กล่องอาร์พี
กล่องดูไว้ครับ
ค่ะ ห้าร้อยค่ะกระเป๋าสี่เก้าหก
ตายครับ
นี่เหรอ
ที่ทางติดตัวไหม
ไม่มี
โอเคเลขอะไรครับ
สี่เก้าหกค่ะห้าร้อยบาท
ช่างครับนี่ช่างชื่ออะไรอะ
ชื่อเหมยลี่ค่ะ
แฟนในแวนเหรอครับ
ไม่ได้เป็นแฟนกัน
อ๋อก็ว่าเลยเห็นมันอยู่กับคนอื่น
ใช่เหรอ
ไม่รู้ครับเห็นผู้หญิงผมม่วงถามหามันอยู่หน้ากาลาดอะ
เหรอถามว่าไง
ถามพี่แวนไปไหน
อ๋อ ไม่ไม่ได้เป็นอะไรกัน
นี่เดี๋ยวผมโพสต์รูปไปดูก็ได้
เขาไม่ได้อยากดูหรือเปล่า
อันอันนี้ชื่อคุณอะไรคะ
ไม่เผื่อเขาอยากดูนี่ไง
ชื่อสตีฟครับ
อ๋อสตีฟอ๋อเห็นโพสต์รูป โอเค
ขอบคุณครับช่าง
แล้วช่างยังไม่ได้ขึ้นรถเลย
เอาเหรอ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ระวังไอ้แวนมันดีๆนะครับ
ได้ได้ทุกวันนี้ก็ระวังอยู่นั่นแหละ
บอกให้พี่แวนเผื่อใจ
งานเปิดโจทย์ มันเป็นงานเปิดโจทย์อยู่แล้ว ไม่งั้นคนในแก๊งมันจะรักกันเกินไป ไม่มันเป็นการวัดความเชื่อใจไง คนเรามันถ้ารักกันมันก็ต้องเชื่อใจกันถูกปะล่ะ ความรักไม่พังเพราะรูปหนึ่งใบหรอกเว้ยจำไว้
ได้ยินที่ข้าบอก
พังเหรอ ว่าไงไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินหรอ
ไม่ได้ยินบอกว่าอะไรอะ
บอกว่าพี่แวน อย่าใส่ไปเต็มร้อยเชื่อข้า
ทำไมอะ
รู้แค่นั้นแหละ
แวนไม่ได้ให้
แล้วก็พอแล้ว
แวนไม่ได้ให้เต็มร้อยแวนไม่ให้สองพันห้า นอนนะครับหมอ
ก็พี่จุ๋ยบอกว่า ถ้าเจอ
แวนไม่ได้เต็มร้อย
ให้ขับรถชนเลย
แวนให้ไปเกินร้อย
ค่อยยิง
รอแป๊บนึงนะครับ
ก็ชนเลยชนชนต้นไม้ ชนไม่ยั้งเลย
แล้ว แล้ว
ก็พอแบบว่ามันประชิดตัวเราก็ลืมว่าเราต้องลงจอดรถก่อนแล้วแบบว่าขับขับอยู่แล้วก็จอดลงเฉย
มีพิรุธดีนี่
ตื่นเต้นเนาะ
มีพิรุธดี หาเรื่อง มีมีพิรุธดี
แต่ราคามันดีอยู่นี่
คุณหมออารมณ์หน่อยครับ
คนไหนครับ
เราเราเรา ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยครับ
แล้ววันนี้ป๊าป๊าเขาไม่เข้าเหรอ
คุณหมอชื่ออะไรอ่ะ
แต่ชาวถามหาแล้วเมื่อกี้
ชื่อไรครับ
อ้าวชื่ออะไรนะ
ชื่อไลท์ครับ
ชื่ออะไรอ่ะ
ผมไม่โดดอยู่แล้ว
ไลท์ครับชื่อไลท์
อ๋อชื่ออะไร
คนเรามันจิตแข็งไปแล้วเว้ย
ใช่อันนี้ชื่ออะไรนะครับ
อะไรนะ
อันนี้ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อนุ่มนิ่มครับ
อ๋อนุ่มนิ่ม
โอ้นุ่มนิ่มพี่นุ่มนิ่ม
ครับ ใช่น่ะ
คุ้นคุ้น
ใครพี่วะ
คนนี้คนนี้
ไม่เคยเห็นหรอก
หายแล้ว
หายแล้วนะครับ
ใครอ่ะ
เห็นควักโทรศัพท์
กลัวพี่เขามาต่อย
อาชนะถามหาเหรอ
ใคร แหวนมันพูดไปเรื่อย
ไงหลังโคตรเฮียโอ้
หายดียังครับ
ยังครับยังครับแบบนี้
จริงๆกระดาษมันเก็บรถได้นะรู้ยัง
นั่นดิ
ถ้าเราเก็บรถเราจะมีที่ยืนกันเยอะมากเลยนะ ไม่ไม่แต่เมื่อกี้ พอชนะถามหาไม่ใช่เหรอ
ชาวบ้านเขาพูดกันไปเรื่อยอะไม่มีเรื่องจริงหรอก
นะจอย
ครับผม
เอ้ยไปร้านหน้ากากดิจะไปซื้อหน้ากากไอ้จุดสีฟ้าเขา
ไม่เองขึ้นรถมา
ไปไหนอะ
พาข้าไปทำ quest เอากระเป๋าเพิ่ม
ภาชนะ
And how careless we could be.
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay.